ผีที่ตัวเอกเราเดินไม่ได้อะน่าจะ โอ้ย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็กลับมากับกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็อยู่กับเกม ที่มันเป็นเกม Five Nights at Freddy's ภาคสี่ที่มันเป็นเวอร์ชัน REMAKE นะครับผมซึ่ง ก็จริงๆก็ กลัวเป็นคนกลัวภาคสี่มากๆเลยที่เล่นมาเนี่ย เกลียดภาคสี่ที่สุดในโลกแหละแต่ก็จะมาเล่นกันกูไม่สนใจไง เออก็คือกูไม่สนใจ นี่อะไรเนี่ย คืนที่หนึ่ง คืนที่หนึ่งมา ก็คือไม่รู้ด้วยว่าเล่นยังไงอะเล่นยังไงอะ ออกยังไงอะแล้วกูแล้วกูจะออกยังไง เอ้า คือเมื่อกี้อะคือผม เผลอกดอันนั้นไปเขาเรียกว่าอะไรกด เอ่อ อี เอ็กซ์ ซี แล้วมันออกเลยมันออกเกมเลยโอเคเป็นปุ่มลัดที่ดีมากมาเดี๋ยวดูก่อนนะ เออพวกพวกเฟรดดี้มันจะกลัวไฟแล้วก็โอเคมาพร้อมแล้ว ก็คือ มันก็ต้องรับมืออ่ะเออก็อย่าให้พวกมันเข้ามาแค่นั้นแหละมา คือเมื่อกี้มันมันเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้อ่ะ นี่คืออะไร อ๋อ เปิดไฟไงวะ F เหรอ มันนึงกดเปิดไฟไง หรือว่าแบตเตอรี่ไม่มีวะ แบตเตอรี่ จะตายไหมเนี่ยเปิดเปิดแบตแบตเตอรี่มันเปิดยังไงวะ มันมันมันขอขอขอเก็บปิด มันเปิดไฟยังไงกูกูกูเดินไปเดินมากูเปิดไฟไม่เป็นแป๊บนึง แป๊บนึงคือผมผมรู้แล้วว่ามันทำยังไงนะก็คือจริงๆอะมันบอกอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยแต่กูไม่เห็น เออ ไอ้บ้า อ่ะเดี๋ยวเราเปิดไฟดูสิ Control on น่าจะต้องไปก่อน นี่ไงกดชิปปิด จะได้ อันนี้เป็นไฟฉาย เอาออกไงวะ ถ้าเรากดตรงนี้ปิดได้ใช่ปะ อ๋อตรงตรงนี้ที่เราต้องแฟลชใส่ชิก้าปะ กูยากนะเนี่ย เดินไปแม่งเยอะจัดเลยอะ แม่งเยอะจัดเลยอะ มาทำไมวะตรงเนี้ย มีอะไรนะ ผีมันจะมากี่โมงวะคือเกมนี้มันไม่มีปุ่มพอสนะ คือแบบมันต้องเล่นยาวๆเลยอะ โอ้ เดี๋ยวทุกคนเรียกกำลังงงๆอยู่ ไม่ไม่มีใครมาหรอมั้ง กดมั่วนะเมื่อกี้ได้ได้หาไฟฉายเฉยเลย ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันต้องมีเสียงมาเวลามันมา ก็คือแบบเราตัวเรามันช้ามากเราต้องแบบไปเลือกแต่ละอันอะ คือมันช้ามากทุกคน มันช้าแบบ โคตรช้า เอาเอามึงไงกันมาทำไมละ โอเค ไม่มีอะไรนะ ว่าบอนนี่น่าจะมาก่อนตัวแรกน่าจะเริ่มเดินตอนตีสามปกติเกมมันเกมมันก็เป็นอย่างนี้ทุกทีอะ จะเริ่มเริ่มเดินตอนตีสามอะ บอนนี่น่าจะมาก่อนตัวแรกเลย เช็คหมดอะไอ้เหี้ยเช็คหมดอะ มีไม่มีไม่รู้ละเช็คหมดอะ เฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยคือแบบ มัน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 ไม่เห็นนะอันนั้นสิคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเว้ย เกมพวกเนี้ยคือถ้ามึงไม่เห็นนะมันคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเกมผีที่ตัวเอกเราเดินไม่ได้อะได้เลย โอ้ย อะไร คืออะไร อุ้ยตกใจจริงเมื่อกี้แบบถูกหลุดออกจากร่างเลยเมื่อกี้ เชี่ยคืออะไรเมื่อกี้ คือคืออะไร คือเหมือนก่อนเปิดไฟเหมือนต้องฟังเสียงก่อนนะ คือเมื่อกี้ตกใจจริงทุกคนคือแบบมันเสียงดังมากแล้วมันแบบ วิญญาณหลุดออกจากร่างฟึบไปเลยอะ เข้าใจแล้วต้องต้องต้องคอยฟังเสียงก่อน คือเป็นเป็นเกลียดเกมแบบที่มันเป็นภาคสี่มากเลย ภาคสี่อ่ะในในเวอร์ชันปกติกูยังไม่กล้าเล่นเลยจริงๆมันน่ากลัวมากเลยอ่ะมันเป็นเกมที่แบบ มันไม่มีอะไรที่เราต้องรับมือเราไม่มีกล้องเรามีแต่ไฟฉายควายๆอันหนึ่งอ่ะ เฮีย แบบน่ากลัวมาก เราต้องฟังเสียงก่อนใช่ปะ ไม่มีเพราะว่าถ้าเมื่อกี้คือกูเปิดเลยไงกูเปิดไฟเลยแล้วเหมือนมันมันจะอยู่หน้าประตูเลยอะ เพราะงั้นก่อนจะทำอะไรต้องฟังเสียงก่อน โอเคแล้วว่าตอนนี้คงไม่มีอะไรหรอกมั้งคงจะมาตอนปีตอนตีสองอ่ะต้องรอไปก่อน ถ้าเป็นชิก้าชิก้าน่าจะมาจากตรงนี้ ส่วนเฟดดี้มาจากตรงนี้บอนนี่มาจากประตู ส่วนฟ็อกซี่มาจากทางนี้ โอเค เฟดดี้มาจากข้างหลังได้ด้วย เสียงมันจะเป็นยังไงวะเวลามันมา กลัวแม่งจะอีกรอบมากเลยอะ ไม่ได้ยินเสียงมันไงเมื่อกี้คือไม่ได้ฟังคือไปเปิดเลยกูกลัวว่ากำลังฟังอยู่แม่งพุ่งมาเลยอะ เหมือนต้องได้ยินเสียงมันก่อนนะแล้วแล้วถึงเราค่อยปิดได้ แล้วถ้ากูโดนอีกรอบกูกด อี เอ็กซ์ ออกเลยกูจะไม่กูจะไม่ยอมโดน jump scare กูจะไม่ยอมโดน jump scare นี่มีไฟฉายถ่าน คือคือแบบมันมืดอะแล้วเราไม่มั่นใจว่ามันมาหรือยังอะ ยังไม่มาแล้วมั้งไม่ได้ยินอะ <laughs> คือเมื่อกี้ฟังอยู่นะมันไม่ได้ยินอะเสียงเพลงมันดังมากอะเสียงเพลงมันแบบ มันดึงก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 ึง กูว่าไม่มั่นใจว่ามาหรือยัง เมื่อกี้กูเอาหน้าออกหน้าจอก่อนกลัวกลัว ไม่รู้อ่ะเราเราไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนอ่ะ กลัวแล้วเปิดปุ๊บตายเลยอ่ะแบบมันน่ากลัวมากเลยนะแบบนั้นอ่ะ เสียวแต่ละครั้งที่เปิดไฟ เชี่ยมันไม่เห็นตัวเลยเกลียดภาคนี้ที่สุดกูเกลียดภาคนี้ที่สุดชีวิต ใครแม่งสร้างภาคนี้ขึ้นมาวะไอ้เหี้ย เย้ยกูน่าจะเล่นไม่จบอ่ะจริงๆขอขอละขอละเล่นไม่น่าจบเชี่ยแม่งโคตรน่ากลัว ตีสามแล้วไปดูตรงประตูดิ ตกใจ เออกูไม่ได้ยินเสียงมันอะเราไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงเขาก็คือเข้าใจใช่ไหมว่าการที่ไม่ได้ยินเสียงมันมาก่อนอะเราไม่รู้ว่า เสียงมันเป็นยังไงไงไอ้เหี้ยถ้ารู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงกูคงไม่กลัวหรอกนะ แต่การไม่รู้นี่แหละ ว่ามันเสียงเป็นยังไงอะนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวเว้ย คือถ้ารู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงกูไม่กลัวหรอกเว้ย เออทำไมรอบที่แล้วมันมาเร็ววะ แล้วรอบนี้มึงไม่รีบมาล่ะเหี้ย มึงไม่รีบมาล่ะ มึงจะรออะไร รีบมาสิวะ กลัวนะเว้ยกลัวนะ กูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนเนี้ย ให้ตายเถอะชีวิต กูตาย เออตกใจไอ้เหี้ยเหี้ยตีสี่แล้วมาได้แล้วมั้งไอ้สัส ตีสี่แล้วไอ้เหี้ยมาได้แล้วมึงอะ ไม่ได้ยินเสียงอะกูกลัวว่ามันเสียงมันแบบเสียงมันเบามากๆอะ คือเข้าใจใช่ไหมว่าเวลามันมามันต้องมีเสียงดิไอ้เหี้ยถ้ามึงมาไม่มีเสียงกูก็จบที่ชีวิตกูอะ มึงมาแบบไม่มีเสียงอะไอ้เหี้ยกูไม่มี อะไรวะ โอ้ ตกใจไอ้เหี้ย ไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ย ถ้ากูตายอย่าโทษกูนะกูไม่ได้ยินเสียงมันจริงๆกูไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นแบบไหนด้วยไอ้สัส เนี่ย ไม่ได้เสียงอะไรเลย กูไม่กล้าเปิดแล้ว ไม่กล้าเปิดแล้ว เหี้ยมาสักทีสิวะไอ้สัสรอเหี้ยอะไร มึงรีบโผล่มา มึงรีบโผล่มา เรียบร้อยไอ้สัตว์กูกูโดน